ที่เป็น droplet เนี่ย อย่างไข้หวัดใหญ่หรือว่าเป็นโควิด-19 สายพันธุ์เก่าเนี่ยเป็น droplet เนี่ยก็คือมันมาติดที่หน้ากาก นะครับแล้วก็มันก็ซึมผ่านไปได้ยากเพราะว่าหน้ากากเนี่ยมันก็จะกันน้ำ นะครับแล้วก็ระบบ พอมันไม่ฟุ้งในอากาศเนี่ยความเสี่ยงเนื่องจากว่ายังไง droplet เนี่ยมันใหญ่น้ำหนักมันเยอะเนี่ยที่3ฟุตถึงที่6ฟุตเนี่ยมันจะตกลงที่พื้น มันจะไม่ติดที่หน้ากาก นะครับแต่ว่าถ้าเป็น airborne เนี่ยปัญหา airborne ก็คือว่า มันลอยได้ไกลนะครับเหมือน PM 2.5 นะครับมันก็ลอยไปเรื่อยๆลอยข้ามจังหวัดก็ลอยได้ ฉะนั้นเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยอัตราการกรองของหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าเป็น surgical mask อย่างที่ผมใส่อยู่นะปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ยถ้าใส่แล้วความฟิตมีความฟิตดีก็คือหายใจเข้านะครับมันยุบเข้าหายใจออกมันพองออกเนี่ย ถือว่าความฟิตดีเนี่ยแสดงว่าอากาศ สมมุติว่า คือให้คิดว่าอากาศมันผ่านตัวกรองอากาศผ่านตัวกรองเนี่ยก็กรองของเสียได้ประมาณ 70% อันนี้คือ surgical mask ทั่วไปที่เราใส่กันอยู่นะครับ แต่ N95 เนี่ย N95 เนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็กรองได้ 95% เหลือ 5% ที่หลุดลอดเข้ามานะครับก็ขึ้นอยู่กับความฟิตด้วย สุดท้ายแล้วถ้าเป็น airborne จริงๆเนี่ยแล้วถ้าต้องทำสงครามของมันจริงๆเนี่ย สุดท้ายต้องใส่หน้ากากเหมือนหน้ากากกันแก๊สพิษฮะ แล้วเป็น N100 คำว่า N100 คือกรอง 100% นะครับกรองให้ได้หมด 100% นะครับฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็น airborne จริงๆนะครับส่วนที่เราป้องกันได้คือ1ใส่หน้ากากอนามัย2อยู่ในที่โล่งแจ้ง นะครับอยู่ในห้องประชุมเมื่อไหร่คุยกันในห้องประชุมคุยกันในห้องปิด ห้องปิดหน้าต่างแล้วเปิดแอร์นะครับอากาศหมุนเวียนอยู่ข้างในล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงทั้งนั้น การนั่งรถตู้ไปด้วยกันไปทำงานด้วยกันเปิด อากาศนอกเข้านิดหนึ่งนะครับเปิดให้มันมีการระบายอากาศดูดอากาศเก่าออกเอาอากาศใหม่เข้าก็จะลดความเสี่ยง ของ airborne ลงได้ระดับหนึ่ง มันก็จะยกระดับตัวเองไปเหมือน airborne เนี่ยโรคที่เรารู้จักกันก็คือวัณโรคครับ โรคที่เรารู้จักกันว่าการติดต่อทาง airborne คือวัณโรคฉะนั้นอยู่ในบ้านเดียวกันอากาศปิดไม่เปิดหน้าต่างเลยเปิดแอร์อย่างเดียวเนี่ย ความเสี่ยงก็จะเหมือนวัณโรคเลยครับ